เราโรงเรียนออนใต้วิทยา พร้อมที่จะพาทุกท่านไปชมสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนเราค่ะ ไปกันเลย สะอาด สะดวก
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
สบาย สุขาลักษณะ
ปะแลปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
สวยงาม
หากตัวเปิดใจ
สุขาดีมีความสุขขอบคุณค่ะ
อาน้องมาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จันจันและจับมือฉันจะพาไป